ใส่ลงไปละ
ใส่เลยครับ
นี่หมอขนาดนี้
มันเหรอ
มันนี่
โอ้นี่มันเหลืองๆเลยคุณผู้ชม
สุดยอดเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับวันนี้ผมได้นี่มา นี่ข้างในนี้นะครับก็คือปูนานะครับผมไปหาเมื่อคืนนะครับก่อนที่จะไปให้พ่อทำเป็นอาหารนะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่เราไปหาปูนากันก่อนนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เปิดคลิปในห้องนะผมตอนนี้ผมก็กำลังตัดคลิปอยู่แต่ว่าจะพักแล้วแหละครับเดี๋ยวผมจะไปชวนน้องเขยนะครับไปหาวัตถุดิบเด็ดนะครับเพื่อจะให้พ่อทำเมนูเด็ดพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวไปหาน้องเขยก่อนเมื่อกี้นัดไว้แล้วนะครับ ใส่ทางนี้เหรอ เดี๋ยวเราจะไปหาวัตถุดิบเด็ดเนาะตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปหากันครับ ตามมาตามมา นู่นนู่นนู่น นี่ครับวัตถุดิบเด็ดของเราคุณผู้ชม มองเห็นไหมคุณผู้ชม มันจะไกลหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจับมาให้ดูจึ๊บนี่ นี่เลยครับนี่ ตัวแรกครับผม นี่ครับ ปึ๊บ คุณผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะมันอยู่ ในน้ำไง
เข้ารูไปแล้วไม่ใช่
นี่ไงนี่ นี่ ปูนาครับนู่นไปแล้วหนีไปแล้วจะไปหนีไปแล้ว เขามันกินอะไรวะเนี่ย กินปูเล็ก เฮ้ย มันกินปูตัวเล็ก
ปูกินปู
ปูกินปูครับถ้ามันไม่มีอะไรกินก็มันก็จะกินงี้แหละครับ กินตัวเล็กกินกันเองนะครับ ไม่รู้มองเห็นไหม นี่ นี่ครับโอ้ยวันนี้เยอะเลยเนี่ย นี่คุณผู้ชมมองเห็นไหมเนี่ยใช่หมดเลยครับเนี่ย นี่ ตัวเล็กครับ นี่ น้ำมันแห้งแล้วครับไม่ค่อยมีปูละ เดี๋ยวเราไปหา ในคลองข้างๆดีกว่า รองเท้าถุงเท้า <laughs> นี่ ไม่ได้ไม่รอดครับไม่รอด นี่ ใส่กำลังสวยเลยคุณผู้ชม ปึ๊บนี่ ปูครับปู นี่ครับ ปลาไม่เอาปลาไม่เอาปลาไม่เอาเดี๋ยววันนี้เราจะกินปูครับ ไป อาจจะมองไม่เห็นนะข้างล่างมีปูนะครับเมื่อกี้ผมเห็นมันวิ่งเข้ามา มีไหมมีไหม นี่เห็นไหม มาล้างกันนี่ โอ้นี่นี่นี่ นี่คุณผู้ชมนี่ เห็นไหมเห็นไหม นี่มาดูน้ำตกนี่ดีกว่า น้ำตกท่อตก ล้างมือหน่อย รองเท้าหน่อยเนี่ยดูดิ เห็นไหมเห็นไหม นี่ นี่อุ้ย นี่ครับ โอ้แถวนี้เยอะเลยครับนี่ ตัวแรกนะครับ นี่ครับตัวที่สองนี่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  โอ้ย ดู มีครับมีครับนี่ เห็นไหมเห็นไหม โอ้ยสองตัวคุณผู้ชมดูครับนี่ ตัวแรกครับ นี่ตัวที่สอง เฮ้ย โอ้โหนี่ นี่รูคุณผู้ชม โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับนี่ โอ้นี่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 มีอีกแล้วคุณผู้ชมตัวใหญ่นั่นเลยอ่ะ นี่ ดู สามตัวเน้นๆ1 2 3ไซส์ใหญ่เลยมาตัวแรกก่อน นี่ตัวแรกครับ โอ้ยตัวแรกนี่ จะเข้ารูครับ จะเข้ารูครับ นี่ โอ้โหโอ้โห เอ้ยนี่ดูแมงนี่ดิ แมงเนี่ยมันจะมีพ่นควันนะ เนี่ยแมงอะไรเนี่ย
คนยังไง
ก้นมันเวลาพ่นควันมันควันจะร้อนมากเลยนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมควันเนี่ยถ้าโดนมือเนี่ยไหม้เลยนะ
อืม
เขาเรียกแมงอะไรคุณผู้ชม เนี่ยถ้าไปจับมันแล้วมันพ่นปุ๊บเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ควันตัวเนี้ยมันเหมือนอาวุธมันนะกลิ่นก็เหม็นมาก เนี่ย <laughs> ปล่อยไป เยอะไหมครับ โอ้ยพอได้แล้วเนาะ
โอ้เยอะแล้วเนี่ย
เยอะแล้วครับผมประมาณนี้นะครับผมคิดว่า พอแล้วครับวันนี้เราก็จะเอาแค่นี้แหละเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราไปล้างที่บ้านนะครับไป ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเราก็จะล้างก่อนนะ ล้างโคลนล้างอะไรเอาก่อนครับ เอาไว้ในนี้ได้อยู่เนาะ
น่าจะได้อยู่นะ
พี่ว่าได้อยู่เนาะ
เพราะไม่แออัด
ล้างที่ดิน ฝาเล็กเราก็จะเปิดไว้นะครับให้มันได้ ออกซิเจนหน่อยพรุ่งนี้เจอกันนะครับผมเดี๋ยวไว้พ่อทำเป็นอาหารนะครับนั่นคือบรรยากาศตอนไปหาปูกับน้องเขยเมื่อคืนนะครับเดี๋ยวเรานำไปให้พ่อทำเป็นอาหารกันครับวันนี้ พ่อ ทำอะไรอ่ะ เก็บหอมเหรอ อ๋อ พ่อเก็บหอมแขกครับวัตถุดิบมาแล้วพ่อเนี่ย มาดูมาดู นี่อยู่ในถังนี่
นะครับ
พ่ออะไรนะเดี๋ยวพ่อเอาอะไรมานะ
นี่ไม่ใช่หอมอ่ะ
อ๋อหอมแขกเราเหรอ พ่อเก็บหอมแขกนะครับเทได้ไหมพ่อเทดูเลยกันเนาะ
ใช่ป่ะ
เทเลย
นี่ท้องอ่ะ
นี่โอ้หอมแขกที่เราปลูกไว้ครับ
โหเนียนขนาดนั้น
มันใหม่ไงพ่อเนี่ย
ใหม่ตรงนี้อย่างเนี้ยอ่ะ
มันแน่นๆเลยแน่นๆเลยเนื้อเน้นๆนี่ สวยๆเลยคุณผู้ชม แล้วก็เอาไปตากแห้งเนาะมันจะแบบสุดยอดเลยนี่วัตถุดิบเราเดี๋ยวดูวัตถุดิบกันพ่อ
ยังไง
เดิน
<laughs>
อะไรอ่ะปึ๊บ
เอาปูปอดเท่าชอบนี่
ปูนาว่า เมื่อคืนผมไปหากับน้องเขย
เอา
พ่อจะทำเมนูอะไรอ่ะปูนา
ปูนานี่ มาโค่นะ
ทำอะไรดี คั่วเหรอ
โค่ปูนาชุดของป่าไผ่
คั่วปูนาสูตรครัวป่าไผ่
นี่
โอเคครับได้แล้วครับผมวันนี้นะครับพ่อจะทำเมนูคั่วปูนาสูตรครัวป่าไผ่นะครับมาติดตามกันจะเป็นยังไงครับผม
นี่
ล้างก่อนนะพ่อเนาะ
ล้างก่อน
เฮ้ยระวังนะพ่อ อันนี้มันต้องมีคาถาไหมพ่อเวลาเราจะล้างปูอะ
มันไม่มีกระถา
ฮะ
มีกระถาเนี่ย
ไม่มีคาถานะ
เขาต้องเอากำบวยอะ
เอาความเร็วความเร็วของมือ
กำบวย กำบวยมันอะ
อ๋อ
ถ้าไปจ่าอิ่มเลยเนอะต้องงุบงุบเลย
พ่อมันหนีบเนี่ยมันเจ็บไหม
เจ็บก่ะโคตรท่อ
ไหนพ่อลองให้ดูหน่อย
ผมแล้ว ถ้ามันหนีบมือนะมันต้องลึงเนอะ
ทำไมอ่ะมียัง
ท้องลึงนึงแข็งนึงเจ็บอะนึงปวด
ยิ่งดึงยิ่งเจ็บแล้วทำไง
ยี่ไหมนี่ เอาจุ่มลงน้ำมันไปคนเดียว
อ๋อถ้ามันหนีบเราอ่ะอย่าดึง
อย่าลืม
ปล่อยมันหนีมันก็จะเดินหนีไปเองอ๋อโอเคนี่ครับไป
นั่นน่ะ
เอาใส่นี่เหรอพ่อ
ใส่นี่ไง
เราจะใส่กระทะนะครับไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่า
โอ้นี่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 
โอ้ยนี่ไงนี่ไงเปลี่ยนกระทะนะครับใช้กระทะใหญ่ดีกว่า อันนี้จะออกแล้วพ่อ
นี่ ครับไหม ไปไปไป ตบทับอีฮะ
โอเค นี่เอานี่ลายที่แขนนี้ไม่ช่วยแล้วเหรอพ่อ
อันนี้มัน ป้องกันไม่ละ
กันมีด ล้างเรียบร้อยครับผมเอาละครับก่อนจะลงมือนะครับให้พ่อแนะนำเครื่องก่อนเครื่องมีอะไรบ้างพ่อแนะนำหน่อยครับ
ครับผมเครื่องนะครับเกลือครับชูรส น้ำมันพริกไทยมะเขือส้มหอมขาวต้นหอมผักป้อมนะครับหอมแขกนะครับ
นี่แล้วก็หอมแขกนี่มาเป็นสวนเลย
หอมแขก นี่ครับ <laughs> เป็นส่วนนะ
ไป เริ่มจากตรงไหนกันพ่อ
มันจะเก็บปูนี่ค่ะ
แกะปูเนาะน้ำเย็นใส่แล้วพ่อใส่ทำไมอ่ะ
น้ำเย็นน้ำเย็น ใส่กัน
อันนี้น้ำเย็นนี่ใส่ทำไมพ่อ
ใส่ให้มันนอกอะค่ะ
อ๋อให้มันน็อกปูนะครับ
นอกนี่นอกกันเนี่ย
นี่อ๋อมันจะนอกอย่างนี้นะ
นี่กัน
โอ้มันนิ่งเลยนะพ่อ
นี่
อ๋อจัดการอย่างนี้นะครับแล้วทำไงต่อครับ ขาไม่เอาเนาะ
ไม่เอาขาแข็ง
ขามันแข็งนะครับ
เอากระจิ้นกันมันแข็งนะแข็งขามันอะ
อ๋อนี่
นี่เอาอยู่นี่ใหญ่
อ๋อนี่มันใหญ่
ใหญ่
ถ้ากล้ามมันใหญ่นี่เอาอยู่
นี่ก็ทิ้งเลย
อ๋อนี่เอาทิ้งนะ อ๋อจะได้อย่างนี้
นี่
โอเค
นี่
แล้วกระดองเหรอพ่อ
เอานี่กันนี่หมอขนาดนี้นี่
มันเหรอโอ้นี่มันเหลืองๆเลยคุณผู้ชม
มันนี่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  สุดยอดนี่
อ๋อมันแยกไว้
แยกมันแยก
โอเค นี่
นี่
โอเคนี่ครับคุณผู้ชม มันปูนาผมก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆจนหมดเนาะ
จะหมดกัน
เดี๋ยวผมจะช่วยพ่อนะครับผมเดี๋ยวดูอีกอันหนึ่ง
นี่
โอ้นี่หักละ
หักแล้วนะ
โอ้นี่มันคุณผู้ชม ดูมันออกมาอย่างนี้เลย จริงๆถ้าฟันดีหรือว่าอยากเอากินขามันด้วยก็ได้นะ
ได้อยู่
แต่ว่ามันแข็งไปหน่อยครับไม่เอาครับ
มันปู
มันปูครับ มาดูอีกสักตัวหนึ่งครับเดี๋ยวผมช่วยพ่อนะครับผม ปึ๊บ นี่ จะได้อย่างนี้ครับ พักไว้กระดองก็เราก็จะพักไว้ก่อนอันนี้ยังไม่ได้เอามันออกนะครับ แยกออกมานะครับอันนี้เป็นมันปูนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นเนี่ยเนื้อปูตัวปูที่เราแยกออกมาจะได้ประมาณนี้ครับอันนี้จะเอาไปทำอะไรต่อพ่อ
อันนี้ไปทอดกรอบ
ทอดกรอบเนาะอ๋อโอเคครับ
ทอด ปรุงก่อน
อ๋อ
ชูรสนะครับเนี่ย
ชูรสครับ
เกลือนะครับ
เกลือครับผม
ทอดปูนะ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับนำไปทอดนะครับผม
ไปเดี๋ยวนำไปทอดกันครับผม
ถ้าลงเตาแล้วครับ
น้ำมันดิ้นแล้วครับน่าจะได้แล้วนะพ่อเนาะ
ได้ละได้ละใส่ลงไปละ
ไป ใส่เลยครับ โอ้ย กระเด็นครับกระเด็น โอ้ยกลัว
อ้าวแบบนี้ละ
ลายสัตว์เต็มแขนนะพ่อกลัวไหม
นั่นแบบสู้เนอะ
มันกันอะไรนะพ่อกันอะไรนะ
กันไม่ละ
ไม่ได้ ดูสีครับคุณผู้ชม สีสันเริ่มออกแล้วครับผม โอ้ยกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวกิน
เฮ้ย กลิ่นมันพัดมาทางนี้หอมมากคุณผู้ชม
ยัดนะ
โอ้ยอยากให้คุณผู้ชมได้กลิ่นอ่ะ มันหอมนะครับ ไหนพ่อลองตัก ขึ้นมาดูหน่อย นี่ มันไม่ได้นะครับเนาะ ทอดอีกหน่อยครับไฟอ่อนๆให้มันกรอบนะครับ อันนี้เราก็ทอดไปประมาณสัก5 นาที10 นาทีได้แล้วครับ น่าจะได้แล้วนะพ่อเนาะ
ได้ละ
มันเริ่มไม่ค่อยระเบิดแล้วครับ
เริ่มได้แล้วครับ
แล้วเนาะ มาดู นี่ เฮ้ยกลิ่นมันหอมมากเลยพ่อ
กลิ่นหอมขนาดไหน
กลิ่นน้ำมันกลิ่นอะไรแบบ
กลิ่นปูนะจ๊ะ
กลิ่นปูสุดยอดเลย
กลิ่นมันปูอ่ะมันน่ะ
กลิ่นมันปูครับ กลิ่นหอมมากครับ ยังร้อนอยู่เลยคุณผู้ชม น้ำมันให้เก็บไว้ครับ
น้ำมันเก็บไว้
น้ำมันนี่หอมปูแน่นอนครับคุณผู้ชม
หอมขนาดนี้
หอมมันปูครับคุณผู้ชม เพิ่มสีสันเพิ่มกลิ่นครับ นำใส่จานครับผม โอ้โห ปูนาทอดกรอบ
นี่ครับ
ทรงเครื่องสูตรป่าไผ่ครับผม เรียบร้อยนะครับพร้อมชิมแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อจะทำการชิมนะครับผมเอาเลยพ่อ
ผมลองจิ้มนะครับ
เอาเลยเอาเลย
ปูนาทอดนะครับลองจิ้มนะครับ
ปูนาทอดครับนี่ โอ้นี่เป็นตัวเลย
นี่ครับ
นี่
ทอด จิ้มนะครับ
ฟังเสียงคุณผู้ชม กรอบมาก เป็นไงบ้างครับ
อีกามั่วขนาด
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 นี่
สุดยอดนะครับ
ยืนยันนะครับคุณผู้ชม
โอ้
เป็นไงรสชาติเป็นไงพ่อ
กินหวานแล้วก็มันด้วยเนี่ยกลิ่นมันออกมานะกลิ่นปูอ่ะ
อ๋อ
กลิ่นปูแล้วก็กิน มันน่ะมันสุดยอดอ่ะ
มันปู พอมันหวานพอมันสดไง
เนี่ยเตี้ยนะปูสดเนาะ
เนื้อปูมันสด
ว่าแล้วปูยำนะนิดหนึ่ง
อร่อยนะ
โอ้
กินวันนี้กินกับข้าวสวยนะครับนี่ลองหักดูหน่อย
นี่ครับ
กรอบเลย
มา
โหนี่คือน้ำลายเลยกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมจริง
โอ้ หอมหอมเต้นนะ
ใครชอบกินปูนานี่ต้องจัดเมนูนี้ อันนี้มันก็จะออกคล้ายๆแบบ ปูนาทอดกระเทียมแต่มันจะได้กลิ่นมันปูอ่ะคุณผู้ชมที่เราเอามาทำเครื่องของมันอ่ะ
นั่น กลิ่นมันปูเนี่ยมัน หมดขนาดนั้นหอมเตะ
หอมนะหอมมาก เนี่ยคุณผู้ชมไอ้ที่มันเคลือบๆเนี่ยก็คือมันปูนะครับเนี่ย
อืม
เราฟังเสียงพ่อดิลองกินนะ
อืม ทางพริกไทยอ่ะเข้ากันขนาดอืม
มีพริกไทยด้วย กลิ่นพริกไทยออกมาหอมมาก มากินกับข้าวครับวันนี้นั่งกินข้าวกับพ่อนะครับวันนี้มา
อืม
เมื่อกี้ผมชิมไปชิ้นหนึ่งแล้วมันหอมหอมจริง
หอมจริงนะครับนี่
หอมมาก
อืม
นี่เราเอาแต่ตัวนะครับเราเอาขาทิ้งนะครับ
อืม
กรอบ
อร่อยมันนี่
มีกลิ่นพริกไทยหน่อยๆนะเข้ากันมากเลยอ่ะ
อร่อย เพราะว่ามันปูนี่สุดยอดนะเนาะ
หอม
หอมอ่ะ
เนี่ยมันตัวอย่างนี้เลยคุณผู้ชม
นี่ครับ
ชิมกินเนื้อป่ะ
นี่ไง
เคี้ยวไม่ต้องเคี้ยว ถ้าเคี้ยวเข้าไปนี่มันก็เคี้ยวได้แหละแต่มันเปลือกมันเยอะไป
ผมว่า
มีเนื้อไหม
นี่เนื้อมีนะเนี่ยนะ
มีเนื้ออยู่ แต่ต้องเป็นปูทะเลใหญ่นะที่เรากินที่บ้านนะอันนั้นเนื้อเยอะกว่า
เนาะ อ๋อ
นี่มีเครื่องเยอะๆเลยคุณผู้ชมมา
หอมนะ
อร่อยหอม อันเนี้ยรสชาติมันจะเยอะกว่า ทอดกระเทียมปูนาทอดกระเทียมแล้วมันจะมีแต่กลิ่นกระเทียมแต่เนี้ยมันมีกลิ่นมันปูของมันอ่ะ
กลิ่นมันปู พริกไทย ก็ กระเทียมมันถึงหลายอย่าง
หอมไข่มันก็จะนุ่มๆหน่อย
นุ่มๆหวาน
หวานๆลองดูครับสูตรนี้
อืม เห็นแล้วนี่นวลครับนี่นวล
นี่ดูดิเครื่องเน้นๆเลย สะใจอร่อยมาก ครับ ตอนมันปูอะเพราะตอนที่เราผัดอะจริงๆกินกับข้าวก็ได้แล้วนะ
อืม อะไรกัน
เอาข้าวลงไปคลุกก็เป็นข้าวผัดมันปูแล้วน่ะ
มันปูว่า นิดเดียวเนอะเข้ากำเพนะ มันปูเนี่ย
แต่ปูเราหนึ่งถังอะได้มันแค่เนี้ย
มันหน่อย
<laughs> มันได้น้อย
มีหน่อยเนาะ หน่อยเดียวมัน เพราะว่าปูเนี่ยนะ เขานึ่งกินได้แบบตรงนี้ เนาะแต่เขานึ่งอ่ะ
แต่นึ่งมันก็แล้วอีกรสชาติหนึ่งนะคนละรสชาตินะพ่อ
เหมือนกัน
นี่หลายตัวเลยแต่พ่อชอบเลยที่คั่วอย่างนี้ผัดอย่างนี้ก่อน
คั่วเนี่ยผมชอบเนี่ย
หลายตัวเลยคุณผู้ชม
ไม่ชอบกินนะมันจะสู้นะอร่อยกินนะ
อร่อย
เข้าไปหน่อยอร่อย
ขาดอย่างเดียว น้ำซุป เนาะมันแห้งไงถ้ามีน้ำซุปค่อย อาหารมันแห้ง แต่อร่อยมาก ผมชอบเครื่องมากเลยเพราะเครื่อง
แต่ถ้าขยะเขาก็ขยะเขาเปลี่ยนน้ำซุปได้อยู่ขยะละขยะเข้าละ ของอร่อยอยู่อย่างนี้
มันอร่อยตรง น้ำที่เราทำข้างหลังเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรน้ำข้นๆเนี่ยมันปูผัดเนี่ยมันอร่อยตรงเนี้ยเนี่ยเคลือบๆเนี่ยคุณผู้ชม อร่อยมาก หอมมากๆเนาะ
มันปูในหอมเลย
เนี่ยเครื่องมัน เครื่องที่เราผัด ต้องเพิ่มข้าวครับ <laughs> อร่อยอร่อย ต้องมีเพิ่มข้าว ไอ้เครื่องมันเนี่ยข้นๆเนี่ยอร่อยมากเพราะลอง
ช่วยกันนะ
คลุกข้าวอย่างเงี้ย ข้าวผัดมันปู
เนาะ
<laughs> ข้าวผัดมันปูนา กินอย่างนี้เลยครับ กินไม่หมดนะพ่อเนาะเดี๋ยวไว้ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวไว้ให้น้องเขยชิม
แม่นครับ
เพราะว่าผมไปหาด้วยเมื่อคืน
ทางอะไรกินมันติดใจเลย อร่อยไหม
<laughs> เพราะว่าน้องเขยติดใจ
นี่นวล กินมันปู กินกระเทียมเจียวกระเทียมมันเข้ากันอ่ะ
ขอบคุณมาก
มันปูในกลิ่นมันเหมาะเนอะ เยอะนะครับ
เยี่ยม
อิ่มแล้ว
ปิดท้ายคนชิ้นมันเพราะ
ทำคนหน่อย
เนาะ คนชิ้นครับปิดท้ายครับผม ได้แล้วมีชิ้นเล็กอ่ะ
นี่ขนาดนี้
สองชิ้นอ่ะ เดี๋ยวสู้เขาไม่ได้นี่
นี่ครับ
มาปิดท้ายโอ้ยปิดท้ายครับ
โอ้ย
เนื้อหวาน ไอ้กระดูกอะไรมันกรอบหมดเลย
กรอบหมด
หอม เข้ากัน
เนี่ยสุดยอดเนี่ย
เมนูนี้สุดยอดผ่านเลยครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบมันก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะพ่อเนาะ
ครับผม
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับทอดปูนาสูตรป่าไผ่นะครับ
โอ้ยชื่อเต็มชื่ออะไรพ่อ
อย่าง
ทอด กรอบ ปูนาทอดกรอบทรงเครื่องสูตรป่าไผ่ เอาพ่อจำได้ไหมเนี่ย
มันยาวผมจำ
<laughs> จำชื่อไม่ได้ นี่ครับ อร่อย